สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ JEve โนหนึ่งและรถพิเศษคันนี้เลยค่ะ คันนี้คือ All New Mitsubishi Triton นะคะ เป็นรุ่น สี่ ประตูตัวเตี้ยเลยนะคะของเรานั่นเองนะคะ คันนี้ส่งตรงจาก Mitsubishi Motor นะคะ ที่ร่วมกันแต่งกับชุดแต่ง Y นะคะ หรือว่า collab กับทางชุดแต่ง Y นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่พามาดูเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ คันนี้ใส่เป็น wrap สติกเกอร์สีน้ำเงินนะคะ เราสังเกตดูดีๆนะคะ เขาจะ wrap หมดเลย สีเดิมนี่คือไม่เห็นเลยนะคะ ทั้งคันเลยนี่ เริ่มจากฝากระโปรงเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตัวชุดแต่งนะคะ มีกระจังหน้ามาให้ใหม่นะคะ กระจังหน้าตัวนี้มาพร้อมกับไฟด้วยนะคะ เห็นไหมถ้าลูกค้าดูใกล้ๆนะคะ เอฟ ซี ดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่าเขาจะมีไฟลูกเล่นตัวนี้มาให้นะจ๊ะ ถัดมาค่ะด้านข้างของกระจังหน้านะคะ ก็มีตัว C มาให้นะคะ ซึ่งตัว C เนี่ยเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียม แต่ว่าวันนี้เขาเอาตัว C ที่เป็นสีดำเข้ามาใส่ให้นะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ เพราะว่าเขามีสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู detail งานของสเกิร์ตเขาร้านเขานิดนึงค่ะ ทุกคนค่ะ สเกิร์ตตัวนี้นะคะเขาทำให้มันมีมิติที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็สั้นลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยมันดูเตี้ยลง เพราะถ้าใครรู้จักกับ All New Mitsubishi Triton ตัวใหม่ของเราเนี่ยสี่ประตูตัวเตี้ยของเราเนี่ยมันแทบจะไม่เตี้ยเลยนะคะ ลูกค้ารถเดิมๆมันแทบจะไม่เตี้ยเลยนะคะ เอฟ ซี ถ้ามาดูรถจริงๆเนี่ยมันต่างกับตัวสูงนิดหน่อยเองนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาก็ใส่สเกิร์ตมาเพื่อให้มันดูเตี้ยลง ให้มันดูเป็นสายซิ่งมากขึ้น สปอร์ตมากขึ้นเนาะ ทีนี้ค่ะ ถัดมาด้านข้างค่ะ ตัวฝากระโปรงนะคะสำหรับตัวด้านข้างของฝากระโปรงเนี่ยเขาก็จะมีตัว body ที่แปะตัวนี้มาให้นะคะ เพื่อให้มิติรถมันดูเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะ แล้วก็สีของด้านข้างค่ะ ยังไม่ได้ใส่แค่สีน้ำเงินนะ แต่ว่าใส่สีขาวคาดมาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านข้าง ตัวล้อแม็กค่ะ เดี๋ยวพามาดูล้อแม็กคันนี้สักนิดนึงเผื่อเป็นแรงบันดาลใจของหลาย ๆ คน คันนี้ใส่เป็นล้อดำนะคะ เห็นไหมเป็นล้อ ห้า ก้านนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ส่วนสเปคยางหรือซีรีส์ยางนะคะ ก็จะเป็น สองห้าห้าทับห้าสิบ เนาะ ใครอยากได้แบบ ยางที่สเปคพอดีพอดีพี่ว่าคันนี้แต่งสวยใช้ยางที่ไม่บางไปแล้วก็ไม่หนาไปนะคะ ถัดมาค่ะ นี่ด้านข้างลวดลายสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะเพิ่มเติมโดยมีโลโก้ของ Y นะคะที่เป็นตัวเสือนะคะมาให้ แล้วก็มีการนำสีแดงนะคะ เข้ามาใช้เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ทีนี้ถัดมาจากตัวด้านข้างนะคะ ลงไปที่ด้านล่างสักนิดนึงค่ะพี่เบสนี่เลยนะคะ ตัวชายด้านข้างหรือสเกิร์ตด้านข้างเห็นไหมเขาก็ล้อไปกับตัวสติกเกอร์เลยเห็นไหมคะ ปกติแล้วเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะแต่ถ้าเป็นชุดนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นสีเดียวกับสติกเกอร์เนาะก็คือสีน้ำเงินนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายค่ะเอ้ยอย่าเพิ่งไปด้านท้ายสิลืมพูดเรื่องของหลังคา นี่เขามีแก๊ปหลังคามาให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งแก๊ปหลังคาของเขานะคะ พี่อยากจะบอกว่างานดีอะ detail เขาดีมากๆเลยนะทุกคนเห็นปะเขาทำเหมือนเป็นหูสองอันนะเขาไม่ได้ทำแบบว่าเป็นแบบปาดไปตรงๆนะทุกคนค่ะ แล้วเขาก็ยังมีโลโก้ Y นะ ติดมาให้เกือบทุกชิ้นงานของ Y นะคะ คือจะมีโลโก้ Y นะคะ ติดมาให้เสมอเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนาะตัวนี้ก็มีสติกเกอร์ลูกเล่นไปนะคะ ทีนี้มาดูด้านท้ายสักนิดนึงค่ะ สเกิร์ตสามชิ้นท้ายนะคะ เป็นทรงนี้เลยค่ะ มี diffuser มาให้นะคะ เห็นไหมเอ่ย สีของสเกิร์ตสังเกตดูดีๆนะคะ มันจะเป็นสีที่ล้อไปกับตัวสติกเกอร์ของทาง Y นะคะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เข้าไปดูที่เพจ JEve โนหนึ่งได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากเจอรถจริงๆนะคะ ทักมาถามพีฟก่อนได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณทาง Mitsubishi Motor Thailand นะคะ แล้วก็ทางชุดแต่ง Y ด้วยนะคะ ที่เป็นผู้จัดหารถมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้บริหารด้วยค่ะที่พยายามประสานงานให้เราได้คันนี้เพื่อให้ เอฟ ซี ของเราทุกคนได้ดู ใครอยากได้โทรหา JEve โนหนึ่งเลยนะ อย่าลืมนะ วันนี้กดไลค์กดแชร์ด้วย ไปละ บ๊ายบาย